ขับลื่นไม่มีสะดุด คลัทช์ดีแม็ค BRC ผ้าผสมหวีสองชั้น ออกตัวนุ่มขับง่ายทนร้อนสุดพลังนะครับ รองรับบูสต์ได้ถึง สามสิบ ปอนด์ จะรถเดิมหรือว่ารถแต่งก็ขับสบายทุกเส้นทางครับ ผลิตด้วยเส้นใยทองแดงเกรดพิเศษ แข็งแรงทนทานขับดี ขับดีเหมือนรถใหม่ทุกครั้งที่ออกตัว ขับลื่นไม่มีสะดุดครับ คลัทช์ดีแม็ค BRC ผ้าผสมหวีสองชั้น ออกตัวนุ่มขับง่ายทนร้อนสุดพลังนะครับ จุดเด่นก็คือเส้นใยทองแดง เกรดพิเศษทนความร้อนได้สูงกว่าคลัตช์ทั่วไปนะครับ การถักแบบเส้นคู่หรือว่า double layer นะครับ เพิ่มความหนาแน่นแข็งแรงทนทานสุดๆ รองรับ boost ได้ถึง สามสิบ ปอนด์เหมาะทั้งรถเดิมแล้วก็รถแต่งเบานะครับ ขับง่ายหวีนิ่ม ออกตัวไม่สั่นใช้งานได้ทุกวันครับ ผ่านกระบวนการผลิตด้วยเครื่องจักรทันสมัยและตรวจสอบคุณภาพทุกชุดนะครับ ขนาด สิบ นิ้ว รุ่นที่รองรับก็คือ D-Max ตัวเก่า สองพันห้าร้อย และ สามพัน นะครับ เชฟโรเลตตัวเก่า All New D-Max สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย V วี จี เอส D-Max Direct สามพัน นะครับ เหมาะกับผู้ที่ต้องการความนุ่มแต่ทน ใช้งานประจำทุกวันขับสบายไม่หนักเท้าครับ คุณภาพระดับมาตรฐานคุ้มค่าบาททุกบาทแน่นอนเลยครับ ขับลื่นเหมือนรถใหม่อีกครั้ง คลัทช์ BRC ผ้าผสมหวี สองชั้นขับง่าย นุ่มทนความร้อนสูงสุดครับ ของดีสำหรับ D-Max คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ